แบบมึงจำแบบตอนที่แบบตึกใหม่มาแบบแล้วให้นักเรียนมาย้ายของอ่ะ
อ๋อ
นึกว่าจะได้อยู่นึกว่าจะได้อยู่ไอ้สัส
คือแบบโอ้โหแบบไอ้เหี้ยจบป
เนี่ย
.หก ก็ได้ย้ายไปตึกใหม่แล้ว
แบบ กูไปดูในห้องน้ำอ่ะ
กลายเป็นตึกมัธยมเฉย
ผมก็ดีใจผมผมก็ดีใจแหวบตัดมาตัดมาเราเปิดเทอมไอ้สัส
ได้ดู เพราะครูนั่นน่ะครูที่แบบ ตอนนั้นที่จำได้ครูโอเล่อะเออแกแกไปไหนวะรู้จักครูอ้อมไหม
ไปเรื่อง
ครูอ้อมแบบคณิตศาสตร์ที่แกโดนแบบโดนโดนไล่ออกเพราะว่าแจกข้อสอบให้นักเรียนอะ
ไหนวะ
ความจำไม่ดีแต่น่าจะคนนั้นแหละ
อ่ะ
กู เออกูแบบกูหลอนแกมากไอ้เลยเว้ยกูหลอนแกสุดๆไปเลยอะมันมีครั้งนึงอ่ะที่กูทำคณิตศาสตร์อ่ะแล้วกูแบบมึงเข้าใจไหมเป็นมึงลองคิดสภาพเป็นแบบห้องเรียนรูปตัว L อ่ะเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วกูอยู่ตรงขอบขอบอ่ะแล้วเพื่อนที่นั่งใกล้ๆกูอ่ะแบบกูทำไม่ได้ใช่ไหมคณิตศาสตร์อ่ะกูก็เลยแบบไปแบบไป ขอเพื่อน ขอให้เพื่อนมาช่วยอ่ะขอลอกอ่ะ
ขอเป็นยีราฟหน่อย
แต่ไม่ใช่ข้างๆนะ
ขอเป็นยีราฟหน่อย
แต่ไม่แต่แต่ไม่ใช่โต๊ะข้างๆนะแต่เป็นอีกถัดไปอ่ะแล้วกูไปส่งครูแล้วครูแบบ ทำหน้าแบบเป็นแบบ ผู้คุมอ่ะมึงเคยเห็นผู้คุมไหม
ครับ
แล้วก็หยิบหนังสือกูมาแบบแบบแขนเดียวอ่ะแล้วก็แบบเปิด เอียงคอเล็กน้อยอ่ะ แล้วแกก็แบบปาหนังสือกูแบบทุบที่โต๊ะแกเลยเว้ยแล้วแบบกูก็ยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะยืนอยู่โต๊ะแกอะ แล้วแกบอกว่าไม่เชื่อ แกบอกว่าไม่เชื่อไปลอกเธอไปลอกมาไหมแล้วแกก็แบบเรียกโต๊ะข้างๆอ่ะไอ้วัดโศกกับไอ้องุ่นน่ะ แบบ จารุวัฒน์ได้ลอกเธอไหมแกพูดแบบนี้เลยเออกูตัวสั่นจริงแบบหัวใจแบบเต้นแรงมากตอนนั้นกูจำได้เลย มันมันช็อกตอนที่แกบอกว่าไม่เชื่อ
ครับ
แกพูดอย่างเงี้ยแบบสั่นแล้ว แกแล้วแบบสองคนนั้นก็บอกว่าไม่ได้ลอกครับแล้วกูก็รอดรอดมาได้เว้ย
กาดิ่ง
กูสงสัยแล้วเว้ย
อ่ะ
พวกมึงไอ้ภูมิ มึงเก่งได้ไงวะกูเห็นมึงแต่นอนนอนนอนอ่ะตอนปหกอ่ะ
เก่งอะไรวะ ฮะ
วิทยาศาสตร์กูจำได้มึงมึงมากกว่ากูสิบห้าข้อ จำได้แพ้มาโอ้ ผิดข้อไหน
ตอนไหนวะ
วะ ตอนปหกไงเพื่อน
ป .หก อ่ากูจำได้แต่ Trouble with a Friend นะ
กูโออ่ะ ไม่เชื่อมึง
หมัน เพลงมัน
รู้ว่ามึงจำ มึงจำอะไรโปเกมอนไงเพื่อน
อ๋อโปเกมอน
แรงดีดมหาศาล one for all
ว่าแต่ตอนป .หก ที่เราเรียนวิทย์เรียกอะไรวะ
กูไม่รู้เหมือนกันกูมันมันกูเสียแบบเสียความมั่นใจตัวเองแบบไม่อยากเชื่อในความไม่อยากเชื่อในการเรียนตอนสอบโอเน็ตปหกไป
เมื่อเชื่อในความเป็นจริง
ไอ้บอยอยากเชื่อสายตา
ฉันรับไม่ได้ฉันก็เลย บิดเบือนความรู้หันสู่เพื่อนๆเข้าสู่ด้านอื่นเลยกูไม่อยู่อะไรที่ด้านเรียนไอ้สัส กูสอบโอเน็ตสามสิบข้อได้สองข้ออย่างเงี้ยแม่กูเอาความรู้ในห้องเรียนอย่างเดียวอะมาทำเพราะว่ากูตอนนั้นกูอ่อนต่อโลกอยู่แบบกูไม่ได้อ่อนต่อโลกขนาดนั้นเว้ยเพราะว่าแบบตอนที่แบบตอนที่กูอยู่กับแม่คนเก่าอะ YouTube ไม่โคตรเหี้ยเลยเพื่อนกูไปดู คนออกลูกแบบกูกดเข้าไปดูเลยแล้วแบบแล้วเขานั่งแบบเนี้ย แล้วก็แบบคลอดลูกแบบ สดๆร้อนๆเลยอะแบบแล้วก็มีคอมเมนต์อะแบบ แล้วกูก็ดูแบบนั้นอะจนจบอะ ตอนแรกมีเสียงเว้ยหลังๆอ่ะเด็กมีเสียงหลังๆอ่ะหายไปเลยเว้ย แล้วก็หึอะไรวะ เออหึ กูไม่รู้ว่านั่นคือการคลอดลูกแล้ว YouTube แบบแม่งก็มีหนังโป๊มาเยอะเลยฮะจำได้เลยแต่แล้วแล้วก็ Google จำได้เลย อยู่ดีกูแค่เข้า Google ไปเฉยหนังโป๊เด้งมาทั้งเว็บเลยกูกูพูดจริงกูไม่ได้โกหกกูมันคือ ความรู้สึกมันคือความทรงจำที่กูยังจำได้มันแย่มากเลยเพื่อนที่แบบคนที่บอกว่าอ่อนต่อโลกแต่เห็นผู้หญิงคลอดลูกต่อหน้าต่อตาใน YouTube พอขึ้นมหนึ่งมสองกูเอ๋อเลยกูพูดจริงพอแบบย้ายโรงเรียนอ่ะ กูแบบทำที่อะไรไม่ถูกเลย ทำก่อน
ผีเรียงเลยนะ
ก็หาดีเอ็น
อยากเจอผี
ครับ
มีคันรัน
หลอกไม่ให้ไม่ให้วิ่งเหรอ
ใช่ไหมวะแกผม
อะอะไรวะ
มีคันรันว่าอะไร
อัสลันคือคนขับ Justice Gundam
อันนี้หาย
ว่ายมากไอ้ ไอ้เหี้ยหน้าอย่างปัญญาอ่อนโง่ปัญญาอ่อน
จะมีสักครั้งที่ไม่ด่ากันปะเนี่ย
อืม
ว่า
อะไรออกแล้วกูเอากูจะเอาคลิปมึงไปขาย
เดี๋ยวหยุดเลยไอเด็กเหี้ย
เขาเรียกว่าอยากให้เพื่อนได้สิ่งดี
สิ่งดีๆนั่นคือ
ๆเดี๋ยว
แชร์จอด้วย
ดูนะ
เหตุการณ์ที่
ยาโคโทม
แล้วว่าแต่ทำไมเราต้องติดหูฟังกับไมค์เด่นด้วย
คอสไงแต่ เรากำลังสวดศพเดนนี่อยู่นะ
เสียงเสียงสะดุดทุกคนเลยเสียงสะดุดทุกคนเลย
ไมค์ไม่ดีขอโทษ
เรียก
ประเด็นคือประเด็นคือคุณว่าคุณว่าไอ้เฮียปีแม่งหนักแล้วนะไอ้เฮียวูแม่งหนักกว่าอีกเฮีย
เออก็มันมันจะมี ปืนใหญ่เดี๋ยวเอาสตองขั้นมาเยอะ เอ้ย
สรุปเอาให้เกมมาเถอะครับ
เปิดว่าไอ้เหี้ยเออเปิดว่าปิดปิด มีมีแค่สามคนไอ้เหี้ยคนที่สี่มาจากไหนไอ้เหี้ยปิดปิดปิด
เออเออไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้เพื่อน
อ่ะ
อะไร
หายไปแล้ว
เดี๋ยวนะ
จากกูดังเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยคุณอาถรรพ์ดาวสุดท้ายนี่หว่า
แชมป์ทำไมคุณไม่ดังแชมป์ ทำไมคุณไม่ดังวะแชมป์
สุดท้ายนี่หว่า
ไอ้กูดังแล้วมันดังไม่ได้
เอาละกูอัดคลิปแล้วเดี๋ยวพลาดคอนเทนต์อีก
มึงอ้าปากแล้วมึงก็ เนี่ยคือกูเห็นไอ้แชมป์แม่งอ้าปากแล้วก็เหวี่ยงหัวไปมาไปมาไอ้สัตว์ไม่ยอมดังสักที
ทำไมนายไม่ดังวะแชมป์ทำไม
กูเล่นคุณภาพ
คุณภาพ
จับเหี้ยอะไรกูจับไม่ได้สักรอบ
ทำไมนายไม่ดังล่ะ
คุณอาจิบานะทำไมถึงต้องยืนล่ะครับ
จับยังไงเหมือนไม่ได้จับอ่ะ
ทำไมจะยืนดูนะครับ นะ
ไอ้เหี้ยมันตีกู
ไอ้เหี้ยเราคือแม่งอ้าปาก
จับไม่ได้แต่มึงยืนดู
ช่วยสุดตัวแล้วมันช่วยไม่ได้ นี่ไปอยู่ไหน
ภูมิฮะกูถามจริงเดี๋ยวมึงถ่ายอยู่ไหมมึงเคยตัดคลิปเสร็จสคริปต์แล้วลงไหมฮะ
เสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลง
ก็หัดลงหน่อยสิครับพี่
ขี้เกียจ render render ชั่วโมงนึง
เออ render ชั่วโมงนึงก็นั่งเล่นอยู่ไหนแล้วก็อัดคลิปใหม่พังๆเป็นไรไปวะ
ไม่เอาไม่ดู
พี่ปานี่นี่
ง่ายๆคือสกอร์รู้จักไอแตมได้เพราะไอเหรียญโปเกมอนแคมปัส
ครับ
ไปเจอมันตรงแถวๆข้างๆข้างๆเสาธงเก่าอ่ะ เออตรงนั้น แล้วแล้วตอนนั้นกูเห็นว่าเออมีเพื่อนกูอ่ะไอ้ไอ้นี่ไอ้กายไอ้กายมันนั่งอยู่ตรงนั้น กูก็งงว่ามันมันทำอะไร กูเลยเดินไป กูก็บอกเออเออกูเล่นด้วยรถรถกูรถกูอีกนานอ่ะกว่ากว่าจะมา
ครับ
ความจริงคือมาถึงงานแล้วเว้ยแต่แต่กูอยากถ่วงเวลาเล่น
มีฐานะเด็กดี
เอ้ยเด็กดีของพ่อแม่
ลูกชายเทวดา
ลูกใจเทวดา เออจากนั้นกูก็เล่นไปกูก็เล่นทายทายธาตุเอ้ยทายว่าเป็นตัวอะไร มันจะเปิดภาพมาให้ดู กูก็ทายไปทายไปทายไปเรื่อยๆกูกูมาดูเวลาแล้วกูถามมัน เออกี่โมงแล้ววะมันบอกอ๋อจะสี่โมงแล้วอ่ะกูก็รีบไปเลย
สี่โมงเลย
อืม เล่นเล่นกับมันประมาณสิบนาทีอ่ะเล่นกับมันเล่นกับมันประมาณสิบนาทีกว่า
จิตตา
แต่มะนาวเป็นผลไม้นะ
ไม่
ทุกอย่างคือมะนาว
อืม
โอ๊ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ยอ๋อ
ดาวมะนาวมีชาวมะนาวอยู่ในดาวแปลงเป็นซุปเปอร์มะนาวได้
เออ มะนาวฟ้ามะนาวเดย์
มะนาวมันดี
มะนาวก่อน
มะนาวอินสติ้ง
จับเพื่อนกูทีครับมันไปกันหมดแล้ว
เออเกียร์กดแปดแปด
เกียร์กอดเกียร์กอดพอแปลเป็นอังกฤษอีกรอบหนึ่งก็จะได้เป็นมะนาวเหมือนกันนะนายรู้ไหม
มะนาว ขอเชิญมะนาวแปดสิบแปด
ก็เอามะนาวแปดเป็ดออกมา
โอ้ออกมาแล้วลัดบอสมันเอาแปดแปดน่ากลัวจังเลย
<laughs> โอโอริเออทำการใช้โอริโอ
โอริโอรีบูท
ความสามารถของโอริโอรีบูตตีเกินหกครั้งจะทำการหยุดทันที ผม
ฮะ
ใคร ใครขี่ใครขี่กันกล้วยวะ
เอ่อพนาลาย
อ้าวไม่ใช่ประชาตากเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้ไม่ได้ดูกันกล้วย
เฮ้ยได้เป็นเด็กไทยจริงเปล่าถ้าเราเป็นเด็กไทยเราเคยดู
เอ้ามึงบอกกูไม่ใช่เด็กไทยกูก็ไม่ดูกันกล้วยไม่ได้เป็นเด็กไทยโอ้
เออมึงเด็กไทยเปล่าดูกันกล้วยเปล่าพวกแก
เด็กไทยต้องดูการกล้วยเหรอวะ
เออ มึงไม่ใช่ ไม่ใช่ให้เด็กไทยสมัยนั้นดูก้าวสัตว์ทานสัตว์
แล้วสมมติเด็กที่เกิดก่อนการกล้วยฉาย
เราไม่ใช่คนไทย
เหี้ยนี่เหมารวมไอ้สัตว์วัฒนามาในพันทิปเลยฮะ
ถ้ามึงอยากเป็นคนไทยนะมึงต้องไปดูก้านกล้วย
เออกลายเป็นพวกกังชาแล้วเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยประเทศแบบนี้ มันมีอะไรให้ข้างบ้าง
ข้างหี นะแปะกูกำลัง แค่ขี้มูก
อืมไม่ต้องบอกก็ได้
บอกมันทำไมวะ กูบอกมันทำไมวะ
เออ
กูยังชอบกดตัวเองเลยเว้ย
เออ
อะไรสมการนะสมการหรือสมการสเสือมอมาเนี่ย ครับผม
อืม
มันสมการมการวะ
อะไรมึงสมการประการเยอะ
มันเป็นมันเป็นสอเสือมอม้ากอแล้วก็ตอบด้วยการอ่ะสมสมแล้วก็การมันมันมันอ่านว่าสมการหรือหรือสมการวะ
สมการหรือสมการ
มาการ
เมื่อกี้เนี่ยชายผู้ที่เอาชนะสมการอยู่ ยูทูบ
เออ
สมการโว้มึงนี่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่เพื่อชนะสมการอยู่ทุก
กูไม่ได้อะไรอ่ะ
ไม่ตายเพราะแรงง่ายอย่างนี้หรอก
ช่วยไม่ได้
น่าสงสารจัดๆเลยดิ ตัวเตะเฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนโทรมาอย่าบอกว่าขนส่ง กูรับสายแป๊บ
คลิปกู
หาแล้วเพื่อนกูตายแล้วเนี่ยเฮียหัวเราะเงี้ย
อ้าวเขากดวางสายไปก่อนเลย กูกดโทรกลับได้ไหมวะ
ได้ได้ได้ถ้ามีเงินพอนะถ้าเงินไม่พอก็รอ
เฮ้ยมีอยู่เติมมาอยู่
เออถ้าไม่พอก็ลองถามสมการดูสมการ จะตอบมึงได้
เออเอ้ยกูไม่ปิดไมค์แล้วกูเปิดเหี้ย
ฮัลโหลครับ
กรุณาเติมเงินครับ เหลือสิบเอ็ดบาทตึง
มิกกี้ มิกกี้เมา
ๆครับ อ๋อครับผม
สวัสดี สวัสดีค่ะ พ่อกับหนูนะคะ
เอ่อสองหนึ่งสี่ทับสองหกสี่ครับ
ฮะสองหมื่นสี่
ครับผม
ริแพงจังอะ
นะครับ
อุ้ยเฮียอย่างแพงเลยอะเก้าร้อยบาทโอ้โห เหรอจ้า
กลับมาแล้ว
อืมสั่งอะไร
ก็ไออันนั้นไงเอเดนที่จุติแล้ว search มังกรสวรรค์ได้
ฮะมาแล้วเหรอ
อืมมาแล้ว
เอเดนที่ อ๋อ ที่ยิงห้าคีปะ
อีกค่าคีย์ไหนวะ
อ่าไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ออกเลยกล่องกลางเวลห้าคีย์เลย
อ๋อ
ของปีหน้าด้วย เฮ้ยขายขำอีกแล้วเพื่อนกู
อ้าวไม่ ไม่ใช่อ่ะ กูเรียกว่าใช่
โอ้
ดีมาก
สนใจเล่นเกมพื้นที่น้อยๆอย่าง Genshin Impact ไหมครับ
อ๋อมีอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
เออรู้กูแค่กำลังจะเล่นมีมเกมพื้นที่น้อย
ที่นอน
หน้า Play Store แค่สองร้อยเมกเอง
เออข้างในอีกยี่สิบจิก
เออวงไกลก็แค่แปดสิบกว่าเมกเอง
ใช่ข้างในอีกยี่สิบจิก
ไอ้เหี้ยซอดาร์วะ กูเห็นดาบใหญ่ๆแล้วนึกถึงการแกนทัวร์อย่างเดียว
แต่กันทัวร์พานิเจอร์พ่อมึงอย่างเงี้ยมึงคิดไปเรื่องนั้นได้ไงก่อน
เออ โอ้บัดดี้แล้วหลอนนี่ได้ฟรีไฟไหม
อย่าอย่าอย่าถ้าไม่อยากเด็กเห็นเด็กกระโปรงโลกด่าพวกเราเนี่ย
เออ ตั้งไอ้วอตึงๆเลยพี่
โอ้ยเหี้ยไอ้วอเหี้ยอะไรล่ะนั่น
เออ เทคโนโลยีแห่งโลกอนาคตโดเรมอนยังทำไม่ได้ เพราะโดเรมอนไม่รู้จัก
เดตสตาร์ท
Starting
ผีที่โคตรเล่นกูแล้วมาจะเอากูแล้วเพื่อน
รอบนี้ต้องได้แล้วล่ะ
อะไรวะนะขึ้นมาทั้งสอง
เออมาแล้ว
ติวฟิวฟิว
หมุนเอาหมุน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ย ออกมาแล้วน่าสมัคร นานเหลือเกิน
โง่ ตอนรออะไรฮี อันนี้อะไรวะเนี่ย
สมัครเนี่ยอันบนไอ้เหี้ยนั้นช่างหัวมันกด กดโคมไปแล้วก็ just one ก็ได้
กดไหนเนี่ยนะ
เออ แล้วก็อันที่สอง ที่สองแหละ
อ่ะไม่ใช่
เออรอแป๊บ
ล็อกอิน
ใช่ มึงจะ login ในทางที่ไม่มีรหัสอะนะ
อ้าวมันมันมัน login ไม่ได้อะ
เอ้ยมันมีระบบ login ด้วย คิว อาร์ code ด้วย
ไม่รู้มัน login คิว อาร์ code มาเลย
เออนี่ไงตรง Discord มันจะมีปุ่มสแกน คิว อาร์ code อยู่เฮ้ยกูลอง แชมป์อย่าเพิ่งนะมึงมึงเปิดทิ้งไว้งั้นก่อนนะกูอยากลองทำอะไรบางอย่าง
อะไรสแกนนะ
เออสแกนดูดิมึงเข้าบัญชีกูปะ Are you trying to log on?
เข้า
กูวะ แม่งแป๊บนึงนะการ์ดกูแม่งไม่คว่ำหน้าไอสัตว์ เขี่ย คว่ำหน้าหมดละ วาง มีมีมาโมหมูมีมีมาโมมีมีมาโมโม
เอามู ออกจากเด็กไปแล้วไม่เป็นไร
ใช้กูบ่อยเด็กเหี้ย ไอ้เหี้ยนะคนอาม
คืนนี้ ไม่มีใครเอา
เอาดราม่าเฉย
ก็ โนดิโอ นะ
พี่ฟูมาผมขอโหลดคุณชินเอ้ยไม่ใช่ วงไกลกับเล่นตอนไหนครับ
ตอนไหนก็ได้ที่อยากเล่นครับ
วันที่พระเจ้าต้องการนาย วันที่พระเจ้าต้องการนาย
พระเจ้า พระเจ้าคือใครก่อนเลยดับแรก
พระเยซู
โอ้พระเยซูต้องการไอเด็ก
โอเคจีสัตวันนี้มันเกิดใช้ด้วย
นับถือพุทธแต่ว่าพระเยซูต้องการตัว
มาเลยแล้วอย่างแรกเลยนะ พระเยซูให้กูทำอะไรถวายน้ำเดะถวายระบายให้เหรอไอ้เหี้ย
พระเยซูต้องการพระเยซูต้องการให้มึงถวายทาโกยากิให้
<laughs> ฟังวิน ฮะ
<laughs>
เอ้าเหี้ย
ไอสัตว์น้ำเกือบพุ่ง
พระเยซูก็อยากกินอยากกินอาหารญี่ปุ่นอยู่เลย
ทำไมอะภูมิทำไมน้ำเกือบพุ่งอะ
ไอ้พระเยซูอยากกินทาโกยากิ
ทำไมการ์ดมึงดีจังวะวันนี้
มันไม่ดีสักนิดเลยนะเพื่อนกูต้อง search แจ็คเนี่ย
อ๋อ
แต่บนมือมีแต่เรากลัว
ทำไมอิม ทำไมอิมแพคคุณขึ้นบ่อยจังครับ
นี่เป็นความลับของผมกัปตันเด็กผมมีอิมแพคห้าใบ
<laughs> ไอ้ ไอ้เจ็ดคก
希望の花つないだ絆が今僕らの胸の中にある。